สวัสดีครับ ผมเดี่ยว เป็นผู้จัดการที่นี่
สวัสดีค่ะ
ก่อนที่พวกคุณจะสมัครงาน ผมจะแจ้งให้ทราบว่า ทางบริษัทของเราจะเก็บค่าดูแล คนละ สามพัน บาท
ฮะสามพันบาท เอ่อ ทำไมไม่เห็นมีแจ้งในใบสมัครเลยล่ะคะ
นั่นนะสิคะ
เออ ทางเราจะแจ้งกับผู้สมัครโดยตรงนะครับ ถ้าพวกคุณจ่ายเงินวันนี้ พรุ่งนี้เริ่มงานได้เลยครับ แต่ถ้ายังไม่พร้อมจ่าย ผมก็คงต้องรอพิจารณาอีกที
สักครู่นะคะ เอาไงดีฝน
จ่ายแค่สามพันแต่ได้ทำงานบริษัทใหญ่ขนาดนี้ ฉันว่าคุ้มนะ
อืม ว่าไงครับ
จ่ายค่ะ
Perfect
มิว แน่ใจนะว่าฟ้าขายตรงนี้ได้จริงๆอ่ะ จะไม่โดนไล่ใช่ไหม
แน่ใจสิฟ้า ไม่ต้องกังวลหรอกนะ
มิวไปขออนุญาตมาแล้วเหรอ
ไม่ต้องขอหรอก พอดีมิวรู้จักกับผู้จัดการที่นี่น่ะ
จริงเหรอ ไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่ามิวจะรู้จักผู้จัดการบริษัทใหญ่ขนาดนี้ด้วย
ก็รู้จักกันห่างๆน่ะ ไม่ได้สนิทขนาดนั้นหรอก เออ เดี๋ยวมิวไปทำงานก่อนนะ ขอให้ขายดีนะฟ้า
อืม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝรั่งไหมจ้าฝรั่งโลละสามสิบห้าบาทจ้า หวานหวานช่ำๆเลยนะจ้า
ในที่สุดพวกเราก็ได้งานทำสักที
นั่นน่ะสิ บริษัทก็ใหญ่โตซะด้วย
วันนี้เราไปฉลองกันดีไหม
เอาสิ เอาสิ ร้านไหนดีอะ
อืม
ฝรั่งไหมจ้าสดๆจากสวนเลยจ้า ขอบคุณค่ะ ฝรั่งไหมจ้าฝรั่งจ้า
เฮ้ย ฝน นั่นพี่สาวแกหรือเปล่า
หวานหวานช่ำๆเลยนะจ๊ะโลละสามสิบห้าบาทเองจ้า แกพูดอะไรของแก ฉันไม่มีพี่ ฉันเป็นลูกคนเดียว เอ้าฝนเดี๋ยวก่อนรอด้วยสิ โลละสามสิบห้าบาทจ้า นี่ยายฟ้า ฝน ตกอับถึงขั้นต้องมาเป็นแม่ค้าขายผลไม้ข้างทางแล้วเหรอ ได้ข่าวว่าเรียนจบตั้งปริญญาตรี น่าสงสารจังเลยเนาะ ฝน ทำไมน้องถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ แล้วแม่เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม ครอบครัวฉันสุขสบายดี และอีกอย่างใครเป็นน้องสาวเธอไม่ทราบ ทำไมถึงพูดแบบนั้นล่ะ เราเป็นพี่น้องกันนะ ถึงเราจะแยกกันอยู่ แต่เราก็มีพ่อแม่คนเดียวกันนะฝน ไม่ ฉันมีแค่แม่คนเดียวเท่านั้น คนแบบนั้นฉันไม่นับว่าเป็นพ่อหรอก ฝน ทำไมถึงพูดแบบนั้นล่ะ รู้ไหมว่าถ้าพ่อมาได้ยินเข้า เขาจะเสียใจแค่ไหน
แล้วพ่อที่อยู่ตรงนี้หรือเปล่าล่ะ ก็ไม่เห็นมีนี่ ฝน ฉันว่าเรารีบไปกันเถอะ เดี๋ยวคนในบริษัทมาเห็นแล้วมันจะดูไม่ดี
จริงด้วย แล้วถ้าครั้งหน้าเธอเจอฉันอีก อย่าเข้ามาทักล่ะ ฉันอายคน เข้าใจไหม
ไป
ฝรั่งจ้า ฝรั่งหวานหวานโลละสามสิบห้าบาทนะจ๊ะ ฝรั่งจ้า
นั่นค่ะคุณเดี่ยว มันอยู่ตรงนั้นค่ะ
นี่เธอ ใครอนุญาตให้มาขายของหน้าบริษัทไม่ทราบ ถ้าจะขาย จ่ายค่าที่มาเลยหมื่นหนึ่ง
ฮะหมื่นหนึ่งเลยเหรอคะ ทำไม ก็แกมาขายในพื้นที่ของคนอื่น มันก็ต้องเสียค่าที่สิ ฉันไม่มีจ่ายหรอก เงินตั้งหมื่นหนึ่ง ฉันจะไปหาจากที่ไหน
จะไม่ยอมจ่ายให้ดีๆใช่ไหม ได้ คุณฝน คุณวา
คะ
ค่ะ
ช่วยเช็คของให้ทีสิ ว่ามีคุณภาพหรือเปล่า
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
จะทำอะไรอ่ะ อย่านะ แหวะเปรี้ยวกับมะนาวเลย
หีของฉันก็ฝาดมากกินไม่เห็นได้เลย
แหวะลูกนี้ก็เปรี้ยว
ของฉันก็กินไม่ได้อีกแล้ว ไหนลองอีกลูกสิ หีไม่เห็นอร่อยเลยอะ
แหวะ
แหวะ
หยุดนะ ถ้าพวกเธอไม่หยุด ฉันจะเอาคลิปนี้ไปบอกแฟนฉัน แฟนฉันรู้จักกับผู้จัดการที่นี่
นี่ แฟนเธอรู้จักกับผู้จัดการที่นี่ด้วยเหรอ
ใช่
งั้นฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉัน คือผู้จัดการที่นี่
นี่ นี่คุณคือผู้จัดการที่นี่เหรอ
ใช่ เมื่อกี้เธอบอกว่าแฟนเธอรู้จักฉันใช่ไหม งั้นให้แฟนเธอมาเจอฉันที่บริษัท พร้อมกับค่าที่หนึ่งหมื่นบาท ส่วนฝรั่งพวกนี้ ฉันจะยึดไว้
อย่านะ อย่าไป
อย่ามายุ่ง ไป ไปเลยฝน
นี่ก็จะครึ่งชั่วโมงนะทำไมยังไม่มาอีก
เขาคงอายมั้งคะผู้จัดการ ดูก็รู้ว่าใหญ่ฟ้ามันโกหก
ใช่ค่ะ แฟนนี้แม่ค้าขายผลไม้ จะมารู้จักคนระดับผู้จัดการได้ยังไง
นั่นน่ะสิ
ขอโทษที่ให้รอนะครับ
เนี่ยนะแฟนแก
หน้าตากระจอกแบบนี้เนี่ยนะ จะรู้จักกับผู้จัดการ
แกโดนแน่
คุณจิรายุ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเดี่ยว
ผู้จัดการคะ ผู้จัดการรู้จักเขาด้วยเหรอคะ
เขาเป็นใครคะ
เขาคือ ซี อี โอ เจ้าของบริษัทนี้ไง
เจ้าของบริษัท ขอโทษค่ะ นี่ ทำไมฉันไม่เห็นรู้เรื่องนี้เลย
ไว้เดี๋ยวเราคุยเรื่องนี้กันทีหลังนะ คุณมะเดี่ยว
ครับคุณจิรายุ
พวกคุณทำอะไรเอาไว้ คงรู้ตัวดีนะครับ
ผมไม่ได้ทำนะครับสองคนนี้เป็นคนทำ
ได้ไงผู้จัดการผู้จัดการเป็นคนสั่งพวกเรานี่
ใช่ จะมาโยนความผิดให้พวกเราได้ยังไงคะ
หยุดเถียงกันได้แล้ว คุณเดี่ยว คุณเป็นถึงผู้จัดการแต่ใช้อำนาจในทางที่ผิด ผมขอพักงานคุณสามเดือน
สามเดือนเลยเหรอครับ แล้วผมจะเอาอะไรกิน
ส่วนพวกคุณสองคน
คะ
ผม ผมจะให้โอกาสพวกคุณสองคน แต่อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก เข้าใจไหม
ขอบคุณค่ะคุณจิรายุ สัญญาเลยค่ะว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ
ไปได้แล้ว
ค่ะค่ะ
คุณฝน
ค่ะคุณจิรายุ
ที่ผมไม่ไล่คุณออก เพราะผมเห็นว่าคุณเป็นน้องสาวของฟ้า หลังจากนี้ คุณก็ควรให้เกียรติพี่สาวของคุณด้วยแหละ
ค่ะ พี่ฟ้าหนูขอโทษนะ ไม่เป็นไรก็เราเป็นพี่น้องกันนี่ พี่ฟ้า
เป็นถึงสะใภ้ทำแบบนี้ได้ยังไง
ก็ไม่ได้อยากเป็นลูกสะใภ้นักหรอกค่ะ ถ้าไม่ได้มีอะไรกับลูกชายป้า ใครเขาอยากจะไปเป็นลูกสะใภ้โรงงานลูกชิ้น
หืมดูสิตาปีเตอร์ทำผิดขนาดนี้ยังไม่มีท่าทีว่าจะสลดแม่จะแจ้งตำรวจ
หนูไม่กลัวหรอกนะ เพราะหนูจะออกไปเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวก็มีเงินใช้หนี้อยู่แล้ว โถ่เอ้ยไก่แค่เงินสามแสนทำเป็นเรื่องใหญ่ไปได้
คุณแม่ครับ
ฉันไม่แจ้งตำรวจก็ได้ เพราะเห็นว่าเธอเคยมาอยู่กับลูกชายฉันแต่ฉันจะไปเก็บค่าลูกชิ้นที่เธอยักยอกไป ผ่อนจ่ายเดือนละห้าพันแล้วก็เตรียมไว้ให้พร้อมด้วย
ได้ค่ะ แล้วอย่าลืมมาเก็บนะคะ ได้แล้วจ้า
ขอบคุณครับ
ทานให้อร่อยนะคะ
ครับ อืม
สวัสดีค่ะคุณแม่ เป็นไงบ้างคะสบายดีไหม
ไหนล่ะเงินฉัน
แหมมาถึงก็ทวงเลยนะคะ ทำไมคะกลัวหนูไม่มีเงินจ่ายเหรอ
นี่ฟ้า
หยุด นี่ค่ะ ครบทุกบาททุกสตางค์นะคะ เห็นไหมคะ หนูไม่เห็นจะลำบากอะไรเลย ทำความเลวใช่ว่าจะต้องตกอับเสมอไป
ตาปีเตอร์กลับ
ครับคุณแม่
คุณแม่นะคุณแม่คิดว่าฉันจะยอมแพ้ง่ายๆหรอ ไม่มีวันซะหรอก นี่จ้าแห้งหนึ่งน้ำหนึ่ง
โห น่ากินมากเลยครับ
ถ้าน่ากินก็กินเยอะๆเลยนะคะ ถ้าไม่อิ่มก็สั่งใหม่ได้ค่ะ
ครับ อือหือ เจ๊ นี่มันไม่ใช่หมูนี่
อะไร มีปัญหาอะไร
เจ๊ก็ดูสิเนื้อหมูอะไรมันเปื่อยๆยุ่ยๆแบบนี้ล่ะ รสชาติก็ไม่ใช่สัมผัสก็ไม่ใช่
จะไม่ใช่ได้ยังไง นี่แหละเนื้อหมูมันเป็นสูตรของร้านฉัน
สูตรของร้านเจ๊เหรอทำแบบนี้ใครมันจะไปกินลง
อ้าวปัญหามันอยู่ที่ต่อมรับรสของแกหรือเปล่า หลักฐานก็ไม่มีมาใส่ร้ายร้านฉันแบบนี้ได้ยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะฟ้องให้เข็ด
ฟ้องเลย ถ้ามั่นใจว่าไม่ได้ใส่อะไรลงไปก็กินให้ดูสิ
เรื่องอะไรหนูจะกินคุณแม่มีสิทธิ์อะไรมาบังคับหนูเหรอคะ
ถ้าไม่ยอมกินฉันก็จะแจ้งตำรวจเรื่องคดีเก่าของเธอ
มันจะกินได้ยังไงก็มันเป็นลังกระดาษ
ลังกระดาษ คุณทำแบบนี้ได้ยังไงครับถ้าผมเป็นอะไรขึ้นมาคุณจะรับผิดชอบยังไง
ก็ยังไม่เห็นเป็นอะไรนี่
พอเถอะฟ้า ถ้าฟ้าจะยังไม่เปลี่ยนนิสัย พี่ว่าเราก็คงไปต่อด้วยกันไม่ได้
แล้วเงินยักยอกที่ผ่อนจ่ายต่อจากนี้ฉันขอเป็นเงินก้อนแทนนะ แล้วถ้าไม่มีมาให้ฉันภายในเจ็ดวัน ฉันจะดำเนินคดีตามกฎหมาย
คุณแม่คะฟ้าขอโทษนะคะให้อภัยฟ้าเถอะนะคะ นะคะคุณแม่ พี่ปีเตอร์ช่วยฟ้าหน่อยสิ
พี่ทนกับฟ้ามามากพอแล้ว หลังจากนี้ก็รับชะตากรรมตัวเองต่อไปก็แล้วกัน
จำไว้นะ ทำความเลวอาจจะไม่ได้ตกอับเสมอไป แต่มันก็ไม่เคยทำให้ใครได้ดี กลับตาปีเตอร์
ครับคุณแม่
เดี๋ยวก่อนสิคะคุณแม่ พี่ปีเตอร์ กลับมาก่อน เรายังคุยกันไม่เสร็จเลยนะคะ สุดท้ายฉันก็ต้องพ่ายแพ้กับความชั่วของตัวเอง ฉันไม่น่าทำแบบนี้เลย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้ง